นั่งสมาธิลูกฝึกจิตให้เป็นสมาธินะลูกนะ ลมเข้าลมออกอยู่ที่ปลายจมูกลูก ดูลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ เราปฏิบัติอานาปานสติเนืองๆลูก ต่อไปเราจะได้เกิดเป็นเทวดา เกิดเป็นคน ตอนนี้เรามีอวิชชาปิดกั้น เราเกิดเป็นสัตว์เป็นแมว เราต้องทำเหตุให้ไปเกิดเป็นเทวดานะลูกนะ ฟังพุทธวจนะเนืองๆ ฟังธรรมะเนืองๆ นั่งสมาธิบ่อยๆ ฟังพุทธวจนะ ฟังธรรมะให้เนืองๆลูก ให้บ่อยๆทุกวันทุกวันนะลูกนะ นะลูกพ่อ จีวรโชคดีแล้วลูก ได้มาอยู่วัด จีวรโชคดีกว่าแมวล้านล้านตัว จีวรโชคดีกว่าคนล้านล้านคน เขาไม่เคยฟังพุทธวจนะ เขาไม่เคยนั่งสมาธิ เราจะต้องสร้างเหตุให้ได้นะลูกนะ สร้างเหตุให้ได้เกิดเป็นคน ให้เกิดเป็นเทวดาให้ได้นะครับ อืม เอาให้ได้เด้อบักหลาเด้อ เฮ็ดตลอด เฮ็ดซุมื้อซุมื้อครับผม เบิ่งลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าก็ฮู้ ลมหายใจออกก็ฮู้ นี่ลมอยู่หม้องนี้ ลมอยู่หม้องนี้ หายใจเข้า ให้เฮาเอาจิตอยู่ที่ปลายจมูกนะครับ เอาจิตเอาใจอยู่ที่ปลายจมูก บ่ต้องคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เด้อ บักหลา เก่งลูกเก่ง ทำจิตให้เป็นสมาธิ บ่อยๆเนืองๆลูก เนาะ อ่า ฟังพุทธวจนะ ฟังหน่อยหนึ่ง ฟังพุทธวจนะครับ ธรรมชาติอันไม่เกิดแล้ว อ๋อ ฟังนี้ลูกฟัง สัตว์ตั้งอยู่ในครรภ์ได้อย่างไร ลูกฟังนะ พุทธวจนะ สัตว์ตั้งอยู่ในครรภ์ได้อย่างไร อินทกยักษ์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นแล้วได้ทูลถามด้วยคาถาว่า ท่านผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่า รูปหาใช่ชีพไม่ สัตว์นี้จะประสบร่างกายนี้ได้อย่างไรหนอ กระดูกและก้อนเนื้อจะมาแต่ไหน สัตว์นี้จะติดอยู่ในครรภ์ได้อย่างไร รูปนี้เป็นกลละ จากกลละเป็นอัมพุทะ จากอัมพุทะเป็นเปสิ ก้อนเนื้อ จากเปสิเกิดเป็นคณะก้อน จากคณะ